สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ผู้ก่อตั้ง website organic farm thailand dot com ครับ สำหรับการเกษตรแล้วเพื่อนๆคิดว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญมากกว่ากันครับหลายคนอาจจะบอกว่าพืชบางคนอาจจะบอกว่าพื้นที่ บางคนอาจจะบอกว่าต้องเป็นเมล็ดพันธุ์สิต้องเป็นปุ๋ยเป็นน้ำเป็นอากาศต่างๆเยอะแยะมากมายครับแต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งซึ่งไม่แพ้กับสิ่งอื่นๆเลยครับนั่นก็คือน้ำนั่นเองครับการทำเกษตรถ้าไม่มีน้ำจบ ตั้งแต่ยังไม่คิดครับเพราะว่าน้ำเปรียบเสมือนชีวิตน้ำเปรียบเสมือนสิ่งที่สำคัญซึ่งจะไปหล่อเลี้ยงต้นพืชหล่อเลี้ยง สิ่งที่เราปลูกให้เจริญเติบโตครับ น้ำ จะไปทำละลายกับวัตถุอินทรีย์ในดินเพื่อที่จะให้รากพืชสามารถดูดไปใช้ได้น้ำจะต้องผสมปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่เราทำแล้วไปฉีดพ่นให้กับใบพืชเหล่านั้นล้วนเป็นสิ่งสำคัญล้วนเป็นสิ่งที่มาจากน้ำทั้งสิ้นครับวันนี้ครับผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำในการทำเกษตรสำหรับคนที่ยังตัดสินใจว่าจะใช้วิธีการใดในการให้น้ำพืชหรือว่ามีที่ดินครับเราจะมีวิธีการให้น้ำยังไงบ้างก่อนที่เราจะดูเรื่องน้ำครับเราจะมุ่งไปที่เรื่องพื้นที่ของเราครับ ทำไมถึงต้องไปที่พื้นที่ของเราครับเพราะในพื้นที่ของเราแต่ละคนครับไม่เหมือนกันความลาดชันเป็นยังไงเวลาฝนตกมาไหลไปทางไหนจากทิศใดไปทิศใดมีการวางทางน้ำยังไงครับเวลาน้ำมาน้ำขังนานเท่าไหร่กว่าจะระบายได้อย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าติดแหล่งน้ำธรรมชาติพื้นที่ที่อยู่ไกลจากแหล่งน้ำธรรมชาติไกลขนาดไหนเวลาดูดเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วน้ำมีความแรงเท่าไหร่ถ้ามีสระน้ำครับเราบริหารจัดการยังไงเจาะบาดาลจะต้องดูดขึ้นแท้งไหมยังไงบ้างดูดไปทางไหนจะต้องพักแหล่งน้ำไหมจะต้องดูดขึ้นแท้งน้ำไหมหรือว่าติดกับหมู่บ้านมีน้ำประปาอย่างเงี้ยครับเราจะต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่เราจะบริหารน้ำในพื้นที่ของเราครับแต่อย่าเพิ่งปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดในลำดับต่อไปว่าแหล่งน้ำที่เราสามารถนำมาใช้ในการเกษตรของเรามีอยู่กี่แหล่งครับโดยผมจะแบ่งเป็นข้อๆครับหนึ่งนั่นคือ แหล่งน้ำจากธรรมชาติครับไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงครับถ้าเพื่อนๆมีที่ดินติดกับแหล่งน้ำธรรมชาตินั่นถือว่าโชคดีมากครับที่เราสามารถดูดน้ำขึ้นมาใช้ได้ตลอดทั้งปีเราดูดขึ้นมาปล่อยเลยไหมและพื้นที่ที่อยู่ไกลจากแหล่งน้ำในพื้นที่ของเราอยู่ไกลขนาดไหนมีไฟฟ้าหรือไม่มีไฟฟ้าใช้เครื่องคูโบต้าดูดขึ้นมาหรือใช้โซลาร์เซลล์เหล่านั้นครับเราจะต้องบริหารจัดการเรื่องพลังงานให้ดีในการดูดน้ำขึ้นมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติขึ้นมาใช้ในพื้นที่ของเรา พืชที่เราปลูกเป็นลักษณะไหนน้ำน้ำจากห้วยจากคลองจากบึงหรือจากหนองเราดูดขึ้นมาแล้ว ใส่สปริงเกอร์ไหมหรือว่าปล่อยเข้าร่องเลยถือว่าโชคดีนะครับที่จะมีน้ำใช้ไปตลอดทั้งปีถ้าพื้นที่ของเรามีพื้นที่ติดกับแหล่งน้ำธรรมชาติครับแต่เมื่อมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับเรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีก็จริงครับแต่ถ้าปีไหนแล้งมากๆครับเป็นไปได้ว่า พื้นที่ของเราที่อยู่ติดกับแหล่งน้ำธรรมชาติ จะไม่มีน้ำสำหรับดูดขึ้นมาใช้ครับ เพราะอย่าลืมว่าแหล่งน้ำธรรมชาติเราดูดขึ้นมาใช้ได้ คนอื่นเขาก็ดูดขึ้นมาใช้ได้ เช่นเดียวกันครับ และถ้าปีไหนครับ ฝนดีฝนมากพายุเข้าตั้งแต่หัวปีครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า พื้นที่ของเราจะเป็นพื้นที่รับน้ำและท่วมเป็นอันดับหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อเรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปี มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย ถ้าแล้งก็ไม่มีน้ำใช้ ถ้าฝนดี น้ำก็จะท่วมพื้นที่เรา อย่างพื้นที่ของผมครับ มีพื้นที่ที่ติดกับลำห้วย ก็มีการดูดน้ำขึ้นมาใช้ได้ตลอดทั้งปีครับ ก็มีการวางแผนว่าเราจะต้องดูดไปไกลเท่าไหร่ ไปไกลขนาดไหน ก็ใช้เครื่องคูโบต้าในการดูดครับ เผอิญว่าปีนี้ครับก็ฝนดีครับ ผลปรากฏว่าน้ำเนี่ยทะลักลงมา แล้วก็ผ่านลำห้วยมาที่ที่ของผมครับ ผลปรากฏว่าบริเวณลำห้วยที่มันตรงมากับพื้นที่ของผมมันจะเป็นทางคดเคี้ยวไปครับ น้ำมันเลี้ยวไม่ทัน มันก็โดดขึ้นมาเข้ามาที่สวนกล้วยหอมทองทำให้คูคันนาที่เราตั้งไว้เนี่ยขาดออกไปเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดใหญ่ครับ ก็ต้องมีการปรับพื้นที่ก็ต้องมีการวางแผนในปีต่อๆไปครับอย่าลืมนะครับ บริหารจัดการให้ดีว่าถ้ามีพื้นที่ติดกับแหล่งน้ำธรรมชาติ เราจะบริหารจัดการยังไง น้ำที่มาจากแหล่งที่สองครับก็คือน้ำบาดาลนั่นเอง น้ำบาดาลครับก็เป็นน้ำอีกชนิดหนึ่งซึ่งผู้คนซึ่งเกษตรกรให้ความสนใจน้ำบาดาลเนี่ยมีข้อดีที่ว่าเราสามารถเลือกบริเวณที่เจาะให้ได้ แต่การบริหารจัดการเกี่ยวกับน้ำบาดาลครับ เราจะต้องดูว่าจะเจาะบริเวณไหนถึงจะดูดน้ำไปใช้ได้ตลอดทั้งไร่ทั้งสวน จะเจาะบริเวณไหนที่จะไปพบตาน้ำซึ่งมันก็จะประหยัดเวลาทั้งประหยัดแรงงานทั้งประหยัดต้นทุนครับ ถ้าเราเจาะครั้งเดียวหรือว่าไม่กี่ครั้งแล้วเจอตาน้ำเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีการบริหารจัดการในการทำเกษตรได้ครับสำคัญก็คือเราจะต้องเลือกช่างที่มีความชำนาญ เลือกช่างที่มีอุปกรณ์ที่มีความพร้อมในระดับหนึ่งนะครับในการที่จะเจาะน้ำบาดาลให้กับเรา ช่างเขาก็จะดูตาน้ำแล้วก็เจาะให้เราครับ ถ้าเกิดว่าไม่เจอในจุดที่เจาะครั้งแรกเขาก็จะเจาะในจุดที่สองที่สามไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตาน้ำจนกว่าจะเจอทางน้ำที่ไหลผ่านใต้ที่ดินของเราครับ โดยที่ค่าเจาะน้ำบาดาลก็อยู่ที่ประมาณหลักหมื่นครับหมื่นกว่าๆสองหมื่นสามหมื่นก็แล้วแต่คุยกันนะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับการใช้น้ำในการทำเกษตรครับ ส่วนน้ำที่มาจากแหล่งที่สามครับ นั่นก็คือการขุดสระในพื้นที่ของเราครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ชาวสวนนี่ เลือกเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะต้องสละพื้นที่ส่วนหนึ่งในการขุดสระขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้น้ำเนี่ยมีใช้ตลอดทั้งปีในพื้นที่ของเราครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าการขุดสระเราจะต้องสละพื้นที่ของเราส่วนหนึ่งครับ อาจจะเป็น สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ของเราทั้งหมด เพื่อที่จะขุดสระทำให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ แต่เมื่อมีข้อเสียบอกแล้วครับ มันก็ต้องมีข้อดี ดินที่เราขุดขึ้นมาครับ เราก็สามารถนำมาไว้ เป็นคูเป็นเนินเพื่อที่จะสามารถปลูกสิ่งปลูกสร้างปลูกบ้านปลูกโรงเรือนอะไรต่างๆก็แล้วแต่ครับให้อยู่สูงกว่าพื้นดินครับเวลาน้ำท่วมมาเนี่ยเราก็จะมีบ้านหรือมีโรงเรือนที่น้ำท่วมไม่ถึงครับหรือแม้กระทั่งเราขุดขึ้นมาครับทำเป็นคูเป็นเนินไว้สำหรับปลูกพืชสำหรับปลูกผักอย่าลืมว่าดินที่ขุดขึ้นมาครับเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ปลูกพืชปลูกผักย่อมมีการเจริญเติบโตได้ดีกว่าหน้าดินธรรมดาครับหรือแม้กระทั่งขุดขึ้นมาแล้วทำเป็นเนินปลูกไม้ยืนต้นไว้ก็สามารถทำได้ครับขุดสระขึ้นมาครับเราอาจจะบริหารจัดการด้วยการเลี้ยงสัตว์ด้วยครับเลี้ยงปลาข้างล่างเลี้ยงไก่ข้างบนให้ไก่ถ่ายลงไปมูลไก่ก็เป็นอาหารปลาเราก็สามารถจับปลาขายจับปลามากินไก่ก็จับกินจับขายได้ไหมครับเมื่อเราสละพื้นที่ส่วนหนึ่งเราก็ได้ประโยชน์อีกส่วนหนึ่งและอย่าลืมนะครับว่าการขุดสระจะทำให้เรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับทั้งนี้ก็ควรขุดลึกประมาณนึงนะครับประมาณสามเมตรกว่าๆขึ้นไปสี่เมตรห้าเมตรเพื่อที่ว่าเราจะได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับก็เป็นการบริหารจัดการนะครับแล้วก็ถ้าขุดสระเวลาน้ำฝนมาเราต้องทำคูทำร่องว่าให้น้ำไหลมาจากพื้นที่ของเราลงสระของเราหรือแม้กระทั่งน้ำฟรีครับน้ำฟรีคืออะไรน้ำฟรีก็คือน้ำที่ไหลมาจากพื้นที่ข้างๆของสวนของไร่เราครับไหลเข้ามาในสวนในไร่เราแล้วก็ทำเป็นทางน้ำแล้วก็นำน้ำครับลงไปในสระเราแล้วก็มีการทำท่อข้างบนครับเพื่อว่าเวลาน้ำสูงในระดับที่เราต้องการก็ให้น้ำระบายออกเป็นทางน้ำออกไปครับก็เป็นแหล่งน้ำที่เราสามารถบริหารจัดการในการทำเกษตรได้นะครับต่อไปแหล่งน้ำที่เราสามารถนำมาใช้ทำการเกษตรได้ก็คือน้ำปะปานั่นเองครับน้ำประปาผมแนะนำว่าถ้ามีที่ดินมีบ้านที่ติดกับหมู่บ้านครับเราก็จะมีการใช้น้ำประปาอยู่แล้วทีนี้การใช้น้ำประปาครับก็แนะนำว่าควรจะใช้ในการปลูกพืชผักที่เป็นผักสวนครัวที่ปลูกไม่เยอะครับปลูกกินเองภายในบ้านภายในครัวเรือนครับเพราะว่ามันจะใช้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะอย่าลืมว่าน้ำประปาก็เป็นน้ำส่วนรวมถ้าเรานำมาใช้ในการเกษตรที่ค่อนข้างเยอะเป็นหนึ่งไร่สองไร่สามไร่นี่มันก็จะเป็นการเปลืองน้ำโดยใช่เหตุนะครับทั้งนี้ก็อาจจะเจาะน้ำบาดาลร่วมกันได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าเราใช้น้ำคนอื่นก็ใช้น้ำเหมือนกันครับในทั้งนี้ถ้าน้ำประปาครับเมื่อถึงเวลาหน้าแล้งน้ำมันก็จะไม่ค่อยมีถึงเรามีเงินจ่ายค่าน้ำครับแต่ถ้าไม่มีน้ำให้ใช้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นครับน้ำต่อไปครับชนิดต่อไปก็คือน้ำฝนนั่นเองครับน้ำฝนที่เราได้มาจะเป็นน้ำที่เราได้มาฟรีนะครับในช่วงหน้าฝนหรือแม้กระทั่งช่วงหน้าร้อนก็จะมีพายุฤดูร้อนในทั้งนี้ครับหน้าฝนเนี่ยเวลาฝนตกลงมาพื้นที่ที่ดินของเราเราจะต้องบริหารจัดการในการทำคูคันร่องน้ำฝนตกลงมาเป็นยังไงน้ำไหลไปทางไหนทิศทางใดทั้งนี้เราอาจจะบริหารจัดการปลูกพืชโดยทำเป็นคูคันร่องเพื่อให้น้ำไหลลงมาแล้วก็ไหลเข้าร่องของเราครับและเราจะต้องดูพื้นที่เราครับว่าที่ลุ่มอยู่ตรงไหน สันเนินอยู่ตรงไหนน้ำไหลมาและไปขังอยู่ที่รุ่มนานขนาดไหนกว่าจะระบายน้ำจากที่รุ่มออกไปได้ครับแล้วก็การบริหารจัดการในการปลูกพืชตอนหน้าฝนครับควรจะปลูกพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำไว้บริเวณเนินครับแล้วก็ปลูกพืชที่ทนน้ำได้ในระดับหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง วันครับน้ำขังก็สามารถอยู่รอดโดยที่ไม่ตายได้ไว้ที่บริเวณที่ลุ่มของพื้นที่เราครับเผื่อว่าเวลาฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันหรือว่าสามวันตกครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งตกครั้งหนึ่งตกทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยครับเวลาน้ำไปขังครับน้ำที่ขังจะทำให้พืชของเราตายได้เราก็ควรจะไปปลูกพืชที่ทนต่อน้ำไว้ที่บริเวณที่ลุ่มของเราทั้งนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่าต้องปลูกพืชชนิดใดนะครับเพื่อนๆก็ไปดูพื้นที่ของตัวเองว่าบริเวณไหนที่เป็นที่เนินที่ลุ่มบ้างครับก็เป็นแหล่งน้ำที่ผมได้คิดว่าน่าจะเป็นแหล่งน้ำที่เราสามารถนำมาทำเกษตรได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเราอาจจะมีการบริหารจัดการโดยดูดครับขึ้นไปใส่บนแท้งน้ำไม่ว่าจะเป็นจากแหล่งน้ำธรรมชาติน้ำบาดาลขุดสระหรือว่าน้ำประปาครับเราดูดขึ้นไปบนแท้งน้ำหลังจากนั้นครับเมื่อเราต้องการใช้น้ำเราก็ค่อยปล่อยลงมาตามท่อแล้วก็ปล่อยไปตามร่องหรือว่าเราจะทำระบบท่อน้ำหยดให้น้ำเนี่ยเข้าไปตามพื้นที่ของเราได้ครับและอีกหลักการหนึ่งนะครับที่เรานิยมใช้ก็คือใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับเหมือนกับเราปล่อยน้ำลงมาจากแท้งน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำน้ำมันย่อมแรงเสมอครับผมมีโอกาสได้ไปอบรมที่ไร่ของท่านครูบาอาจารย์นะครับท่านอาจารย์อธิศพัฒน์วรรณสุดผมก็ไปเห็นครับพื้นที่ไร่ของอาจารย์เนี่ยก็เป็นลักษณะเป็นภูเขาอาจารย์ก็ใช้โอ่งครับโอ่งแดงเนี่ยใหญ่ๆไปตั้งอยู่บริเวณพื้นที่สันเนินนะครับตั้งเป็นจุดเป็นจุดนะครับจุดละประมาณสิบใบแล้วก็ใช้ประโยชน์จากน้ำฝนที่ตกลงมาครับน้ำก็จะไหลลงมาอาจารย์ก็จะมีที่สำหรับรับน้ำจากน้ำที่ไหลลงมาไว้ในโอ่งหรือว่าเปิดโอ่งไว้แล้วก็ให้น้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยตกลงมาในบริเวณโอ่งเมื่อน้ำในโอ่งเต็มครับอาจารย์ก็ทำท่อใหญ่ท่อหลักท่อเมนนะครับเอามาท่อหนึ่งคือจากสิบโอ่งเหลือแค่ท่อเดียว แล้วก็ปล่อยไปตามร่องปล่อยไปตามสวนครับเมื่อลงไปตามสวนต่างๆก็จะเดินท่อย่อยครับเข้าไปตามแนวของแปลงพืชแต่ละชนิดนะครับซึ่งก็เป็นการใช้ประโยชน์นะครับจากแรงโน้มถ่วงคือเอาน้ำไปใส่ในโอ่งไว้ที่สูงแล้วก็ปล่อยลงมาด้านล่างนะครับหรือถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้บริเวณนี้นะครับสำหรับการรีวิวไร่อาจารย์อธิศพัฒน์ผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับระบบน้ำของอาจารย์นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้หลังจบคลิปนี้นะครับสรุปว่าการบริหารจัดการน้ำครับเราจะต้องดูพื้นที่ของเราก่อนที่จะวางระบบน้ำนะครับเพราะเราคงไม่อยากจะแก้ไขปัญหาน้ำทุกรอบของการปลูกพืชนะครับคือทำรอบเดียวให้จบหรือว่าเราเรียนรู้แก้ไขลงมือทำไปเรื่อยๆประมาณ สองถึงสาม รอบพอมันลงตัวครับไม่ว่าเราจะปลูกพืชชนิดใดชนิดไหนเราก็จะได้ใช้ระบบน้ำที่เราทำไว้อย่างลงตัวแล้วครับเมื่อนั้นครับเรื่องระบบน้ำมันก็จบตั้งแต่เราทำไว้ ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดนะครับมีการใช้ระบบน้ำหรือว่ามีวิธีการใช้น้ำยังไงที่แตกต่างไปจากที่ผมพูดในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับว่าท่านใดมีการใช้ระบบน้ำในการทำเกษตรแบบไหนแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับก็เป็นแนวทางสำหรับการลองไปลงมือทำในแนวทางอื่นๆนะครับแล้วก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอภาคเสริมของบทความที่ผมเขียนไว้ใน website organic farm thailand dot com นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของบทความไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับก็สามารถไปคลิกดูได้วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้น้ำในการทำเกษตรว่ามีน้ำจากที่ใดบ้างจากแหล่งใดบ้างนะครับวันนี้อวยพรให้กับทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรและอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมไม่มั่นใจว่าคลิปนี้มันเดินทางมาถึงกี่นาทีแต่ว่าสำหรับเนื้อหาสาระที่จัดเต็มให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ครับจะได้มีการแจ้งเตือนเมื่อมีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ